สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็วันนี้นะครับมีหูฟังแบบ Air Conduction มาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ Remax นะครับรหัส RBS13 นะครับเป็นหูฟังแบบ Air Conduction นะครับหรือแบบ ใส่แล้วไม่ต้องเข้าไปในหูนะคือจะไม่มีส่วนที่ต้องอุดเข้าไปในหูนะครับซึ่งหลังๆหูฟังแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะฮะด้วยแบบ มันสวมใส่สบายนะแล้วก็ยังได้ยินเสียงภายนอกอยู่นะครับเหมาะกับการออกกำลังกายหรือว่าใส่เดินใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคุณภาพเสียงต้องแจ้งว่าอย่างนี้ก่อนว่าหูฟังรูปทรงแบบนี้ทุกรุ่นนะครับคุณภาพเสียงมันจะดีไม่เท่าหูฟังแบบที่ใส่เข้าไปในหูหรอกไม่ว่าจะเป็นทรง earbud หรือทรง in-ear นะครับแต่ว่า มันก็จะแลกกับการที่สวมใส่สบายคือใส่แล้วเหมือนกับไม่ได้ใส่อะไรเลยเหมือนเอาแว่นคล้องไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็มาในรหัส RBS13 จากแบรนด์ Remax นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาประหยัดนะราคาไม่สูงมากนะครับตัวนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 300-350 บาทเท่านั้นเองคือเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงเลย นะครับเป็น Air Conduction Technology นะครับ ก็เท่าที่ผมลองเล่นมานะต้องบอกว่าคือตอนนี้หูฟังแนวนี้เนื่องจากกระแสมันกำลังมานะครับหลายๆยี่ห้อก็มีการพัฒนารุ่นใหม่ๆออกมานะแล้วก็ทำได้ดีขึ้นอย่างในตัวนี้คือ ก็จะแก้ปัญหาตัวเดิมๆมาเรื่อยๆแหละหลังๆเนี่ยนะครับสมัยเจนแรกๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีบางรุ่นที่เสียงมันไม่ค่อยดังนะครับคือดังสู้เสียงภายนอกไม่ค่อยได้แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็ปรับแก้มาแล้วเสียงดังชัดเจนดีทีเดียวนะครับ ก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับมีรูปหูฟังอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เขียนว่า Air Conduction Technology นะครับตรงนี้เขาก็เป็นรูปการสวมใส่นะครับแต่มันหลอนไปนิดนึงนะตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นรูปคนปกติมากกว่านะอันนี้คือเหมือนแบบใส่แบบเป็นหุ่นมานะครับดูหูแหลมๆด้วยนะฮะ แต่ว่าเขาก็ทำให้เห็นว่าเวลาใส่เนี่ยมันจะอยู่หน้าหูเราแต่มันไม่ต้องเข้าไปนะตรงนี้นะ ประมาณนี้กล่องก็ไม่มีอะไรนะครับบลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.3 นะครับแล้วก็เป็นหูฟังระบบไร้สายเนาะ ทั่วไปนี่ข้างหลังดีหน่อยเป็นผู้หญิงเนาะ เนี่ยนะครับใส่มาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้อย่างนี้นะครับมันจะอยู่แบบคล้องหน้าหูเราก็คือว่าข้อดีของหูฟังแบบนี้ เวลาเราใช้งานนะครับมันจะสามารถได้ยินเสียงรอบข้างด้วยนะครับซึ่งอย่างท่านที่ขี่จักรยานหรือว่าวิ่งนะครับหรือว่า อาจจะเป็นแบบสายเมาส์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือบางทีออกกำลังกายก็อยากจะคุยด้วยนะครับถ้าแบบอื่นเราจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างใครเรียกเราก็ไม่ได้ยินแต่ว่าถ้าเราใช้หูฟังแบบนี้มันก็จะสามารถได้ยินหรือว่าสื่อสารกับคนรอบข้างได้ด้วยนะครับ โอเคหลังจากที่แกะกล่องมาอุปกรณ์ในกล่องจะมีแค่นี้เลยมีหูฟัง1อันนะครับมีสายชาร์จแบบ Type C 1 เส้นนะครับแล้วก็คู่มือ1อันมาดูที่ตัวหูฟังเลย ตัวหูฟังเนี่ยเรียบง่ายมากไม่มีอะไรเลยนะครับคือสายด้านหลังเนี่ยก็เป็นสายแบบ Y ธรรมดานะครับสามารถดัดได้นิดหน่อยแต่พับครึ่งเลยบี้ลงไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับก็เวลาเก็บมันก็จะอยู่ท่านี้แหละมันจะรักษารูปทรงมันไว้เป็นอย่างนี้นะครับคล้ายๆที่คาดผมนะแต่ว่า เวลาเราไม่ใช้เนี่ยเราก็จะคล้องไว้ที่คอพอจะใช้เราก็ขึ้นมาหยิบมานะครับตำแหน่งเนี่ยสายมันจะโค้งรับมาอยู่แล้วคือมันจะเกี่ยวที่ใบหูเรานะครับตามในภาพแบบนี้เลย อย่างนี้นะครับมันจะคล้องอยู่ประมาณนี้นะฮะ ตัวหูฟังตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับก็วัสดุเป็นพลาสติกนะครับตัวสายเนี่ยก็เป็นลวดข้างในแหละแต่ว่าเขาทำมาเป็นโครงแข็งๆเลยนะครับเป็นแบบเหมือนเหล็กสปริงนะคือเราดัดไปดัดมามันก็จะเด้งกลับที่เดิมแบบนี้นะครับ ตัวหูฟังก็ไม่มีอะไรเนาะด้านหลังนะครับก็จะเป็นส่วนที่ส่งสัญญาณส่งเสียงเข้ามานะครับมีรายละเอียดชื่อรุ่นอะไรเนี่ยเขาจะพิมพ์บอกไว้ด้านในตรงนี้ นะฮะแล้วก็เป็นช่องเสียงที่เสียงออกนะแล้วก็ในส่วนของหูฟังเดี๋ยวเอาทีละด้านก่อนนะครับ ตัวด้านขวานะครับจะเป็นส่วนสั่งงานทั้งหมดนะครับส่วนสั่งงานจะอยู่ที่ด้านขวานะครับแล้วก็ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้มีฝาปิดนะฮะฝาปิดก็เป็นยางนะครับเวลาเปิดก็เอาสายชาร์จเสียบตรงนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับส่วนสั่งงานจะอยู่ที่ด้านขวานะครับตรงส่วนของ faceplate เขาก็ทำมาเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเหมือนเอา MM แปะไว้นะจะเป็นสีดำเงามีเขียนว่า Remax อยู่ด้านในแต่ส่วนตัววัสดุตัวพลาสติกที่ตัวหูฟังเนี่ยก็จะเป็นสีด้าน นะครับเท่านี้เลยอย่างนี้นะ ก็รายละเอียดภายนอกไม่มีอะไรมันไม่มีปุ่มอะไรนะครับมีสั่งงานอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับตรงโลโก้ Remax ที่หูขวานะครับให้จำง่ายๆคือด้านที่มันมีรูชาร์จนั่นเอง นะครับสำหรับรูปร่างภายนอกก็ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้มาดูถึงวิธีใช้นะ ขอเคลียร์ก่อน วิธีใช้นะครับเหมือนเคยนะผมจะทำเหมือนกับว่า ท่านที่มาดูเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเลยจะทำให้มัน basic แล้วก็เรียบง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าท่านที่ใช้งานหูฟังเหล่านี้เป็นอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับข้ามไปได้เลยตรงนี้มันหูฟังมันจะเชื่อมต่อเหมือนกันทุกตัวแหละนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเหมือนกับทุกครั้งนะครับเราซื้อหูฟังมาให้เราทำการเอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับแกะตรงนี้นะเอาสายชาร์จ Type C เสียบเข้าไปแล้วก็ไปชาร์จแบตก่อนนะครับชาร์จให้เต็มหรือว่าชาร์จสัก5นาที10นาทีก็ได้ก็เป็นการเช็คระบบชาร์จด้วยนะครับแล้วก็ในกรณีที่เผื่อมันไม่มีแบตมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ชาร์จแบตก่อนจะได้มาลองได้นะฮะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าให้ดีก็ชาร์จให้มันเต็มไปเลยถ้าเราไม่ได้รีบจะใช้มากนะ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นให้เราเตรียมอุปกรณ์นะครับจะเป็นมือถือก็ได้เป็นแท็บเล็ตก็ได้เป็นโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้สุดแล้วแต่เลยนะครับให้เราเปิดเมนูบลูทูธขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเปิดเครื่องตัวหูฟังนะวิธีการเปิดเครื่องหูฟังจะสังเกตเห็นในตรงเงาๆตรงนี้นะครับมันเป็นสวิตช์ระบบสัมผัสนะครับมีข้างเดียวนะสำหรับรุ่นนี้ก็คือข้างขวานะ วิธีการเปิดให้เราแตะมันค้างไว้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้อาจเป็นอันใช้ได้นะครับ มันจะค้นหาอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะครับถ้ามันไม่เจอเดี๋ยวมันจะเข้า pairing mode เองนะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ให้เราแตะค้างไว้นะครับ เปิดอีกทีก็ได้พอดีเมื่อกี้มันเกิดไม่เชื่อมต่อแล้วนะครับแตะครั้งแรกนะครับแตะค้างไว้แบบนี้เลยให้มันเข้า pairing mode นะครับ มันจะกระพริบสีแดงฟ้า แบบนี้นะครับแตะค้างไว้นะครับเป็นสวิตช์สัมผัสนะให้มันขึ้นสีเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามากดเชื่อมต่อที่ตัวเครื่องเราโบะเข้าไปแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะจริงๆมันมีแค่นี้เองนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือเปิดเครื่องให้อยู่ใน pairing mode แล้วก็มาเชื่อมต่อสำหรับท่านที่ต้องการใช้งานเลย อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เวลาปิดเครื่องนะครับ ก็ให้เราทำการแตะค้างไว้แบบนี้จนไฟสีแดงมันขึ้นนะครับ มันก็เป็นการปิดเครื่องนะ ตรงนี้มันก็จะดับไปเองไม่เชื่อมต่อแล้วนะฮะ พอเราจะกลับมาใช้ใหม่นะครับ เราก็แค่แตะเปิดให้มันไฟสีฟ้าติดขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ต้องค้างแล้วนะครับ มันจะทำการค้นหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อก่อนหน้าอัตโนมัตินะครับ เนี่ยมันเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย RBS 13 นะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับวิธีการใช้งานทีนี้ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ รุ่นนี้ฟังก์ชันเขาจะเขียนวิธีใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมลองเล่นดูแล้วนะฮะ ก็ผมบอกไว้เลย สั่งงานได้ข้างเดียวนะครับ คือที่หูขวานะฮะสำหรับตำแหน่งสั่งงานก็คือตรงนี้นะเป็นลักษณะการทัชนะครับ ก็ แตะ 3 วินะครับ จะเป็นการเปิดและปิดเครื่องนะฮะ ถ้ามีสายเข้านะครับ แตะ 1 ครั้งรับสายนะครับ แตะอีกครั้งวางสายนะครับ แตะตรง MM เนี่ยตรงกลมๆนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีสายเข้าแล้วเราจะไม่รับก็ให้แตะค้างนะครับ มันจะเป็นการปฏิเสธสายนะ ในส่วนของการเล่นเพลงนะครับ ถ้าเราเล่นเพลงอยู่นะครับ แตะ 1 ครั้งจะเล่น แตะอีกครั้งจะหยุดนะครับ ถ้าเราแตะ 2 ครั้งนะครับ จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ แตะ 3 ครั้งเป็นการย้อนเพลงกลับ ฟังก์ชันมีแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีปรับเสียง ไม่มี Siri ไม่มีอะไรแต่อย่างใด ด้วยความที่ ตัวนี้มันเป็นรุ่นราคาประหยัดนะ เขาก็จะไม่ได้ใส่ฟังก์ชันอะไรซับซ้อนมาเยอะมากนะครับ คือเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปเท่านั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิด volume ให้ดูนะว่ามันดังไหม โอเค ผมเปิด YouTube ขึ้นมาก่อน อ่ะนี้ดีกว่า โทษนะครับ YouTube Music ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด เพลงอะไรขึ้นมาก็ได้สักเพลงหนึ่ง เร่งเสียงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยไปเจาะนะ นี่นะครับ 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 คือเสียงดังเลยนะครับนี่ผมนั่งอยู่เงี้ยคือเสียงมันออกมาข้างนอกเลยนะรุ่นนี้ดีแล้วล่ะ คือมันจะมีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสู้สภาพเสียงสภาพแวดล้อมภายนอกไม่ได้เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ย คือให้เสียงได้ค่อนข้างดังนะครับก็จะตัดปัญหาเรื่องเสียงเบาไปสำหรับท่านที่อาจจะเอาไปใช้ ภายนอกนะครับในยิมอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่สำหรับท่านที่อาจจะออกไปวิ่ง outdoor ขี่จักรยาน outdoor อะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันก็จะสู้กับสภาพเสียงภายนอกได้ค่อนข้างดีเพราะว่าตัวมันเนี่ยเสียงดังนะครับแล้วก็ ข้อดีอย่างของมันก็คือน้ำหนักมันเบานะครับใส่แล้วมันไม่รำคาญนะวันนี้ผมลองใส่เล่นทิ้งไว้ดูก็ บางทีลืมไปเลยนะครับว่ามีหูฟังอยู่ที่หูนะ ผมเล่นเกมอยู่นะครับ ก็เปิดทิ้งไว้นะ มันก็ใช้ได้นะครับ เสียงดังดีแล้วก็ไม่รำคาญมากเวลามันอยู่ที่หูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคามันถูกด้วยนะครับ ก็เหมาะจะซื้อใช้กันในช่วงนี้นะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมองหาอุปกรณ์ใช้งานราคาประหยัดกันตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Remax RB-S13 นะครับ Air Conduction Headset นะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนของช่องทางออนไลน์นะครับ ก็จะมี Shopee นะครับ ซึ่งจะมีทีมงานคอย ลงสินค้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะมีการอัปเดตสินค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะมาทิ้งให้ใน description แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ